สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออังศุมาลิน อังสุธรรมค่ะ
ค่ะ มีชื่อเล่นไหมคะ
ชื่อโอค่ะ
คุณโอนะคะ คุณโอตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เป็นสองค่ะ
N สองนะคะ ปัจจุบันคุณโอทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ
นักศึกษาอยู่ค่ะ
การเรียนที่ไหนคะ
เรียนที่มนเรศวรค่ะ
ค่ะ คุณโอเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไหนมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นพี่อยากจะถามความแตกต่างระหว่างที่เรียนที่อื่นกับเรียนที่อาจารย์แบงค์นะคะ
ค่ะก็ที่เคยเรียนที่อื่นมาคือถ้ามีข้อสงสัยอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะไม่ไม่เคลียร์เท่ากับเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะคืออาจารย์จะอธิบายได้เคลียร์กว่าค่ะแล้วก็มีเทคนิคการจำแต่ละจุดดีกว่าค่ะ
ค่ะ อย่างนี้น้องโอมีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรได้ไหมคะกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ก็อาจารย์สอนสนุกค่ะมีมุกต่างๆก็รู้สึกมีกำลังใจในการสอบมากขึ้นค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะน้องโอคะ
ก็สนุกดีค่ะมีเพื่อนมีสอนดีค่ะ
น้องโอมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณที่อาจารย์มาสอนค่ะจะตั้งใจสอบให้ผ่านให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องโอค่ะ